1ความลับเดือนละ1ล้านจากการทำสบู่ สวัสดีค่ะครูดานิ dani soap Expert ทำไมนะคะมีหลายคนที่ก้าวเท้าเข้ามาในวงการทำสบู่แล้วมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จสามารถสร้างรายได้หลายล้านบาทต่อเดือน และก็มีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในการทำสบู่ที่ยังมัวแต่คิดสูตรลงมือทำ ผสมสีผสมกลิ่นอยู่ก็มีหลายคน หรือทำไมบางคนเรียนทำสบู่กับครูมาคนเดียวกัน วิธีการเดียวกัน สูตรเดียวกัน แต่ทำไมประสบความสำเร็จไม่เท่ากันเป็นเพราะอะไร ครูดานินะคะ ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในวงการทำสบู่เนี่ย ก้าวเข้ามาด้วยความรู้สึก ที่ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จจากการทำสบู่ ฉันจะต้องเป็นหนึ่งในตองอู ฉันจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังในการทำสบู่ อันนี้คือความตั้งใจและแรงปรารถนาอันแรงกล้าของครูดานิที่ก้าวเท้าเข้ามาในวงการทำสบู่ และครูดานิก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถสร้างรายได้ 6 หลัก 7 หลักต่อเดือนครูดานิทำได้แล้ว ครูดานิ มีเคล็ดลับอะไรจึงประสบความสำเร็จในการทำสบู่ เคล็ดลับนั้นก็คือ จงยืนหยัดและลงมือทำค่ะ จงยืนหยัดและลงมือทำ ลงมือทำด้วยความตั้งใจ อย่างแน่วแน่ ลงมือทำตามความปรารถนา ตามความต้องการ ลงมือทำ ด้วยความรู้สึกถึงความสำเร็จที่รอเราอยู่ข้างหน้า ลงมือทำด้วยความรู้สึกถึงความสำเร็จ อย่างลึกซึ้งและทรงพลัง คุณรู้ไหมคะ แค่ความรู้สึกอย่างแน่วแน่ถึงความสำเร็จและมั่นคง แค่ครั้งเดียวมันก็สั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาล ทำให้มันเกิดการลงมือทำเพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการ จงยืนหยัดและลงมือทำเพราะความรวยมันรอเราอยู่ในอนาคตค่ะ ใครที่ทำสบู่ออกมาแล้วขายไม่ได้ ขายไม่ดี ไม่มีคนซื้อครูดานิอยากให้คุณเปลี่ยนความรู้สึกใหม่นะคะ เปลี่ยนความรู้สึกว่าเวลาที่คุณทำสบู่อะค่ะ ให้คุณทำเวลาที่กวนสบู่หรือผสมสบู่ให้คุณทำด้วยความรู้สึกสนุกและมีความสุขในสิ่งที่คุณทำด้วยความรู้สึกที่ว่ากวนสบู่ไปคุณก็พูดไปขายดิบขายดีขายดิบขายดีสบู่ของฉันขายดิบขายดีขายจนผลิตแทบไม่ทัน เราไม่ต้องพูดออกมาดังๆ เราพูดในใจก็ได้นะคะครูดานิทำแบบนั้นนะคะทำสบู่ไปทำสบู่ไปพูดในใจขายดิบขายดีสบู่ทุกก้อนของฉันมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วทำสบู่ด้วยความรู้สึกแบบนี้ความรู้สึกว่าสบู่ที่ฉันทำออกมาเนี่ยออกมาเพื่อช่วยเหลือคนเป็นฝ้าทำออกมาเพื่อช่วยเหลือคนเป็นสิว ทำออกมาเพื่อให้เขาได้ใช้สินค้าดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆคุณจงทำสบู่ด้วยความรู้สึกแบบนี้ค่ะเพราะ เมื่อคุณทำสบู่แบบนี้ด้วยความรู้สึกแบบนี้มันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาลทำให้คุณสามารถ สร้างความร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะเพราะครูดานิทำมาแล้วค่ะจงยืนหยัดและลงมือทำแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะด้วยรักและรักจากครูดานิค่ะ